ฝันเห็นแตงโม เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป
ไพ่ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือก ไพ่ใบนี้นะครับท่านจะพบปัญหาจุกจิกบางอย่างรอให้ท่านเข้าไปจัดการรอให้ท่านเข้าไปแก้ไขนะครับหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้ต้องวิตกกังวลเข้ามานะครับแต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างล้นเหลือทำให้ รู้สึกว่า เรื่องเหล่านั้นไม่ยากจนเกินกว่าความสามารถของท่านนะครับที่จะจัดการกับมันอย่างไรก็ตามนะครับก็ควรระวังความใจร้อนความเร่งรีบจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้อย่างไม่คาดคิดนะครับโดยรวมสถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนขอเพียงท่านอย่าเพิ่งยอมแพ้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามา ใบที่2นะครับระยะนี้ อาจไม่ค่อยมีข่าวคราวหรือความเคลื่อนไหวใดๆนักจากคนรอบข้างในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่ญาติพี่น้องนะครับของท่านนะครับมีเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ไม่สบายสถานการณ์ต่างๆก็เกิดความล่าช้าแล้วก็ ไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะ ไม่มีการเข้าสังคมมากนักนะครับหรือว่าไม่ค่อยอยากไปสุงสิงกับใครเท่าไหร่นักนะครับในคนที่ทำงานประจำก็จะรู้สึกนะครับเหมือนทำงานอยู่ตัวคนเดียวไม่ค่อยติดต่อหรือประสานงานกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับแต่หากท่านจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ จะไม่ได้รับคำตอบนะครับที่ดีมากนักนะครับ ไพ่ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความสับสนวุ่นวายในใจอย่างมากนะครับรวมทั้งนะครับอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปในที่เราคิดที่เราหวังไว้ในทิศทางที่เราต้องการนะครับตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่าท่านอาจจะพบเจอเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกสิ้นหวังนะครับหรือว่า ผิดหวังนะครับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะตั้งสติให้ดีเตรียมใจพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มที่ท่านจะเผลอระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างได้นะครับ สิ่งจำเป็นในช่วงนี้คือต้องใจเย็นๆและใช้ความรอบคอบในกิจการต่างๆจะดีที่สุด ไพ่ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ มีแนวโน้มว่านะครับจะมีความผิดหวังเกิดขึ้น มีความคาดหวังใด ๆนะครับ ก็ตามก็จะยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกทุกข์ร้อนเศร้าโศกเสียใจหรือมีเรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านเสียความรู้สึกนะครับ ในช่วงนี้นะครับอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะพยายามทำอะไรนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะล้มเหลวค่อนข้างสูงนะครับ ในเรื่องงานนะครับ อาจจะมีความเครียดมากจนเกินไปนะครับ จนอยากจะเปลี่ยนงานนะครับ หรือลาออกจากงานตรงนี้ต้องระวังดีนะครับ เพราะว่าคนตกงานเยอะถ้าเราลาออกไปตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นปัญหานะครับ ไม่มีใครจ้างนะครับ เรื่องการเงินนะครับ ก็ระวังนะครับ อาจจะมีปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักนะครับ ระวังของมีค่าหรือว่าค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันนะครับ เข้ามาทำให้ท่านหมุนเงินไม่ทันนะครับ เรื่องความรักนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะอกหักผิดหวังนะครับ หรือทะเลาะกันอย่างรุนแรงตรงนี้ต้องระวังนะครับ ความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้นะครับ ถ้าอยากมีความสัมพันธ์กับใครนะครับ อาจจะช่วงนี้อาจจะโดนปฏิเสธนะครับ สุขภาพต่างๆ ก็ต้องระวังอุบัติเหตุให้มากๆ เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข 13 หมายเลข 4 หมายเลข 16 และหมายเลข 3 ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 13 และหมายเลข 16